สวัสดีครับวันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2563 ให้เพื่อนๆอวยพรน้องบีเราหน่อย อ้าวไอโอมึงคนแรก อวยพรเจ้าสาว
ขอมีความสุขมากๆครับ
ไอโป๊ต
มีลูกไวๆนะครับ
มีลูกไวๆนะครับไอ้น็อต
อ่า
ก็มีความสุขมากๆครับ ทั้งคู่เลยครับ
เจมดอวยพรเพื่อนหน่อย อวยพรเพื่อนหน่อย
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
อ้าวเจสซินเจสซิน
มีความสุขมากๆ มีลูกเร็วๆนะ
อวยพรเพื่อนหน่อย
อยู่กันจนแก่นะคะ
เอาหนึ่งนะ
มีตัวเล็กไวๆนะครับ
แหมมีแต่คนอวยพรนะครับ อวยพรเพื่อนเราหน่อย
เนี่ยน็อตกินข้าวเยอะชูรสกินชูรส
แล้วก็มีลูกไว
เรามีความสุขมากๆนะครับ อ้าว
เฮ้
เท่า
สวัสดี ขอให้เจ้าสาวโชคดีมีสุข
นี่ ขอให้มีความสุขนะครับ อ้าวเจ้าสาวขอบคุณเพื่อนๆหน่อยสิ
ขอบคุณนะคะ จบ
เจอกันที่นคร
บ๊ายบาย เจอกันงานหน้า
ไปไหมเดี๋ยวไปหา